กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะคะ กดเลย เรื่องเล่าขวัญผวา หลวงปู่ขาวพบพญานาคราช หลวงปู่ขาวอนาลโย เป็นพระนักปฏิบัติสายพระป่า แห่งวัดถ้ำกลองเพล จังหวัดหนองบัวลำพู หลวงปู่ขาวเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวอีสานเป็นอย่างมาก ท่านได้เมตตาเล่าประสบการณ์ธุดงควัตรการพบพญานาคณภูถ้ำค้อ คืนหนึ่งระหว่างที่หลวงปู่นั่งสมาธิภาวนา จิตก็เห็นในนิมิตว่ามีบรรดางูใหญ่งูเล็ก หลายพันตัวพากันเลื้อยออกมาจากถ้ำเป็นขบวนยาวเหยียด หลวงปู่จึงตั้งจิตถามในนิมิตว่าจะไปไหนกันมากมายเช่นนี้ หัวหน้างูใหญ่ตอบว่าพวกข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นภูมินาค หลวงปู่จึงถามซ้ำอีกว่า จะพากันไปไหนทำไมไม่อยู่ที่เดิมนี้ งูตอบว่าจะไปที่ห้วยอีตุ้มเพราะตั้งแต่พระคุณเจ้ามาอยู่ในถ้ำนี้แล้วพวกข้าพเจ้าอยู่ยากกินยาก หลวงปู่จึงถามว่าเพราะอะไร งูตอบว่าเพราะพวกข้าพเจ้าอยู่สูงกว่าพระคุณเจ้าผู้มีศีลอันบริสุทธิ์ทำให้ร้อนไปทั่วทั้งร่างกายจึงขอลงไปอยู่ในที่ต่ำๆจะได้ไม่เป็นบาป ในบรรดางูเหล่านั้นมีนาคหนุ่มตัวหนึ่งถูกมัดปาก โดยให้คาบก้อนหินอยู่ หลวงปู่เห็นว่าแปลกกว่านาคตัวอื่นจึงถามหัวหน้าพวกเขาว่า ทำไมจึงต้องมัดปากเขาไว้ด้วย หัวหน้าตอบว่ามันดื้อมากเกรงมันจะทำอันตรายพระคุณเจ้า หลังจากออกจากสมาธิแล้วหลวงปู่ได้ยกเรื่องของนาคมาพิจารณาโดยละเอียด ท่านบอกว่าเรื่องของนาคนี้ไม่มีบรรยายไว้ในตำราเล่มใด ถ้าหากไม่ปฏิบัติสมาธิให้ถึงขั้นแล้วก็จะไม่เห็นได้เลย เป็นสันทิติโกคือรู้เห็นเฉพาะตนเท่านั้น การจำพรรษาของหลวงปู่ขาวอนาลโยที่ภูถ้ำค้อนั้นท่านว่าได้ข้อธรรมอย่างมากเลยทีเดียว การพิจารณาค้นคว้าธรรมไม่ติดข้อง มีความรู้แปลกๆหลายอย่าง รู้ทั้งเรื่องโลกและเรื่องของโลกทิพย์ หลวงปู่เล่าว่า คืนหนึ่ง ท่านเข้าที่บำเพ็ญภาวนา จิตสงบ ปรากฏว่าตัวของท่านได้ลงไปถึงชั้นบาดาล หลวงปู่ถามว่าเมืองอะไร มีเสียงพูดขึ้นว่า นี่คือเมืองบาดาลพิภพ เมืองนาค หลวงปู่เล่าว่า ขณะนั้นท่านเห็นตัวท่านเอง ยืนอยู่บนก้อนหิน อยู่กลางน้ำ ในเมืองบาดาล ไม่เหมือนกับน้ำในเมืองมนุษย์ กล่าวคือ น้ำในเมืองบาดาล น้ำจะไหลผ่านกัน เช่น สายหนึ่งไหลไปทางทิศเหนือ อีกสายหนึ่งจะไหลไปทางทิศใต้สลับกัน สายหนึ่งไหลไปทางทิศตะวันออก อีกสายหนึ่งก็ไหลไปทางทิศตะวันตก บางแห่งจะไหลเวียนขวากับเวียนซ้าย น่าแปลกประหลาดมาก หลวงปู่เห็นก้อนหินใหญ่ก้อนหนึ่ง มีลักษณะสวยงามมาก มีสาวงามซึ่งเป็นลูกของพญานาค ยืนนิ่งอยู่ เธอสวยงามมาก หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ดูราวกับนางฟ้าเทพธิดา แต่งตัวด้วยเครื่องทรงที่งดงาม เหมือนในภาพที่วาดกัน สาวน้อยหันมาทางหลวงปู่ เธอประนมมือและแสดงความคารวะ และทำการร่ายรำ พร้อมกับขับร้องเพลงว่า อหังนะเมนะเมนะวะชาตินะวะ หลวงปู่จำเนื้อเพลงได้ดี ลูกศิษย์เคยกราบเรียนถามหลวงปู่ว่า เพลงของลูกสาวพญานาคมีความหมายว่าอย่างไร ท่านบอกว่าให้แปลเอาเอง หลวงปู่เคยเล่าเรื่องนี้ถวายสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จท่านก็ไม่แปลให้ฟัง พระองค์ท่านอยากฟังหลวงปู่แปลมากกว่า จึงนิมนต์ให้หลวงปู่แปลให้ฟัง หลวงปู่บอกว่า ผมไม่ได้มหาปริญญาไม่ได้เรียนศึกษาจะแปลได้อย่างไร สมเด็จท่านว่า หลวงปู่เรียนในทางไตรปิฎก ผมเรียนทางนอกทางตำรา หลวงปู่จึงยอมแปลให้ฟัง ท่านพูดว่า พูดตามที่เป็นมาไม่ใช่ตำราอะไรนะ อาหังก็แปลว่าเรา ชาติใหม่ของเราไม่มีอีกแล้ว มีชาติเดียวเท่านี้ แล้วหลวงปู่ก็ยิ้มระรื่นตามนิสัยอารมณ์ดีของท่าน แล้วถามสมเด็จว่า ผมแปลแบบบาลีโคกแบบนี้ถูกหรือไม่ สมเด็จท่านตอบว่า หลวงปู่แปลได้ถูกต้องแล้ว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปสนุกๆ จากช่อง Ego-Act by ใหม่จังจ้า